สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทั้งหลาย มื้อนี้เรื่องเล่าข่อยคนอีสาน ถึงเวลาที่แม่ยายบัวเล่ามีเรื่องราวดีๆ มานำเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกัน เพิ่นโชคดีถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ก็เลยว่าสิบวชลูกชาย เฮามาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลย บรรยากาศเช้ามื้อหวยออก แสงแดดสาดส่องลงช่องไม้ของเฮือนกลางทุ่ง แม่ยายบัวนั่งอยู่บนแคร่หน้าบ้าน มือข้างหนึ่งก็ถือวิทยุทรานซิสเตอร์เก่าแนบกับหู อีกข้างก็กำกระดาษตัวเลขไว้แน่น บ่ต้องบอกก็ฮู้ว่าลาวต้องลุ้นเลขแท้แน่นอน แม่ยายสายก็นั่งลุ้นตัวเลขอยู่ข้างๆ บ่กล้าหายใจแฮง 5179701 เสียงวิทยุอ่านเลขรางวัลที่ 1 จบลง เงียบไปครู่หนึ่ง เสียงแม่ยายบัวกรี๊ดลั่น โอ้ย ข่อยถืกแล้ว ข่อยถืกแล้ว แม่สาย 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 ข่อยถืกเลข แม่ยายสายเบิกตาโพลง รีบคว้ากระดาษไปเทียบ โอ้ แม่เจ้า อีพ่ออีแม่ข่อยหลวงปู่อยู่วัด แม่นคักแท้แล้ว ผัน ผัน แม่นอีหลี เจ้าถืกเลข เสียงเฮโลดังขึ้นทั่วเฮือน พ่อใหญ่ผันได้ยินแม่ใหญ่สายเอิ้นชื่อ ก็ฟ้าวแล่นมาเบิ่ง แม่นหยังล่ะ แม่นหยังล่ะ พวกเจ้าเป็นหยัง พวกเจ้าเป็นหยัง บอกข่อยมาเถอะแม่ ส่วนคำแพงวิ่งลงมาจากเฮือน คำผุนเพิ่งกลับจากวัดก็เดินเข้ามาหา เป็นหยังล่ะแม่ โฮแต่เช้าเลย แม่ยายบัวทั้งตื่นเต้นทั้งใจดีน้ำตาคลอ แม่ถืกเลขเด้อคำผุน แม่ว่าแม่คือสิมีบุญใหญ่อยู่เฮือนแล้วล่ะลูก บวชให้แม่แน่เด้อ คำผุนถึงกับนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนสิพยักหน้าเบาๆ แม่นอีหลีติล่ะแม่ เจ้าถืกอีหลีติ เบิ่งดีๆ แน่ล่ะ เบิ่งคักๆ ดู ทุกคนต่างกวาดสายตาจ้องไปยังกระดาษแผ่นเดียวที่อยู่ในมือแม่ใหญ่บัว แม่นแท้แล้ว แม่ใหญ่บัวถืกเลขรางวัลที่ 1 ต่อไปนี้เฮือนเฮาก็สิมีงานบุญงานใหญ่แล้ว แม่ใหญ่บัวลาวสิบวชลูกชาย ฉลองกับการถืกเลขรางวัลที่ 1 นี่ล่ะ แสงแดดยามเช้า ลมอ่อนพัดผ่านทุ่งฟางแห้งในฤดูคอยฝน กลิ่นควันไฟจากใต้ซานเล้าอ้อยอิง แม่ใหญ่บัวกำลังนึ่งข้าวเหนียวในหวดไม้ไผ่ หม้อแกงอยู่ข้างเตา ไข่เจียวหอมกรุ่นวางอยู่ในถาดพร้อมตักขึ้นมา ผัดบวบใส่ไข่กับต้มปลาส้มก็เรียบร้อยวางเตรียมลงจาน คำแพง เอาจานใส่แกงมาแหน่ลูก ปุนเอาผ้าเช็ดมือให้แม่แหน่ เสียงแม่ยายบัวเอ่ยพร้อมรอยยิ้มแจ่มใสท่าทางสดชื่นเป็นพิเศษ เช้านี้คำผุนและคำแพงต่างถือถาดใส่อาหารพร้อมข้าวเหนียว เดินเคียงข้างแม่ยายบัวออกมายืนรอริมปากซอยบ้าน ฟ้าก็ยังบ่สว่างดีปานใด เสียงนกกระปูดเรียกฝนดังมาจากปลายทุ่งนา บ่โดนนัก เสียงไม้เท้าของหลวงตาก็ปรากฏจากทางเดินวัด ท่ามกลางบรรยากาศที่อิ่มบุญอุ่นใจ สามคนพ่อแม่ลูกหลานพนมมือใส่บาตรพร้อมกัน หลวงตารับของใส่บาตรแล้วกล่าวพรเสียงนุ่ม อายุวัณโณสุขังพลัง หลังกล่าวคำสาธุกันเสร็จเรียบร้อย หลวงตาก็หันมายิ้มถามแม่ยายบัวพร้อมขยับแว่น ได้ข่าวว่ามื้อวานนี้แม่บัวถูกหวยหลายบาท จนสิบวชลูกชายแล้วซั่นติ แม่ยายบัวพนมมือไหว้แล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แม่นล่ะเจ้าค่ะหลวงตา ก็ย้อนว่าได้เลขมาจากผีปู่ห่มโพธิ์ล่ะเจ้าค่ะ คำผุนเองก็แอบอมยิ้มแต่ก็ยังพนมมือ คำแพงหลุดหัวเราะเบาๆ แม่ยายบัวพูดเสริมขึ้นแต่เสียงขำ แล้วหลวงตาเด้ถืกนำกันบ่ล่ะเจ้าค่ะ อย่าแอบลุ้นคนเดียวเด้อ บ่ม่วนดอกเด้เจ้าค่ะ คำผุนยกมือขึ้นยิ้มแซว บาดนี้หลวงตานี่บ่ฮู้ว่าเทศน์หรือแอบลุ้นเบิ่งเลขก็บ่ฮู้เด้ขอรับ หลวงตานิ่งบ่ตอบ เดินเงียบไปเหมือนบ่มีหยังเกิดขึ้น จนเดินพ้นออกไปพอไกลแน่ เณรจ้อยจ้ำตามหลังเห็นว่าหลวงตาหยุด เอ้า หยุดเฮ็ดหยังล่ะขอรับหลวงตา หลวงตาหันซ้ายแลขวา ก่อนใช้มือข้างหนึ่งล้วงเข้าไปในย่าม เบิ่งก่อน ตาเริ่มบ่ค่อยดี เผื่อหลวงตาน่ะสิถืกเลขนำหมู่เพิ่น เณรจ้อยเบิ่งตาโต หั่นแน่หลวงตา บาดนั่นละว่าบ่ซื้อบ่ซื้อ เสียงฮาแว่วมาจากท้ายซอย พร้อมเสียงไก่ขัน บรรยากาศยามเช้าของหมู่บ้านคำแสงเหนือ เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ และกลิ่นอายบุญที่สินำไปสู่พิธีบวชของคำผุนในบ่ช้านี้ เช้าของมื้อต่อมา เสียงเครื่องกระจายเสียงประจำหมู่บ้านคำแสงเหนือ ดังแว่วไปทั่วดงตาล ฮัลโหล ฮัลโหล พี่น้องไทบ้าน ฟังทางนี้แหน่เด้อ บ้านแม่ใหญ่บัวสิจัดงานบวชลูกชายอ้ายคำผุน ในอีก2 มื้อหน้านี่ละ ขอเชิญพี่น้องมาร่วมเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ตั้งแต่กางเต็นท์ล้างถ้วยล้างชามห่อข้าวต้ม เตรียมงานบุญ ให้สมเกียรติงานใหญ่ของหมู่บ้านเฮาแหน่เด้อ เสียงเครื่องไฟในเฮือนงานเริ่มติดเครื่อง ปล่อยเสียงดังตึบๆ คลอเบาๆเป็นจังหวะ แม้นเพลิงแดดจะฮ้อน แต่พวกพ่อบ้านแม่เฮือนต่างออกมาพร้อมหน้า หน้าเฮือนแม่ใหญ่บัวกลายเป็นศูนย์กลางการจัดเตรียมงาน เสื่อผืนใหญ่ปูเรียงใต้ซุ้มไม้ไผ่ เต็นท์ผ้าใบถูกกางออกโดยแรงงานชายในหมู่บ้าน เสียงค้อนตอกดังปังๆ แข่งกันกับเสียงหัวเราะ ด้านในเฮือน กลุ่มแม่บ้านต่างรุมล้อมกันห่อข้าวต้ม บ้างก็เช็ดใบตอง ล้างถ้วยล้างชามที่ยืมมาจากวัด แม่ใหญ่สายถือกระติกข้าวเหนียวพร้อมบ่นเบาๆ บ่เคยเห็นลูกชายไผบวชแล้วคนมาซอยงานคักหลายปานนี้ กะลูกเขยในอนาคตของไผบางคนล่ะเนาะ คำแพงเว้ายิ้มๆ พร้อมปลายตามองไปทางคำหล้า คำหล้าในชุดเสื้อแขนยาวผ้าฝ้าย นุ่งผ้าถุงลายเก่าๆ ยืนซอยห่อข้าวต้มอยู่บนเตา รอยยิ้มบ่เคยจางจากใบหน้าเลย มือก็ห่อ ใจก็ฮ้องลำในหัวไปเรื่อยๆ ข้าวต้มมัดมื้อนี้ข้อยห่อให้อ้ายคำผุน ข้อยสิห่อให้แน่นปานฮักข้อยเลยเด้ คำแพงแซวอีกดอก โอ๊ย ข้อยละย้านได้อีคำหล้าเป็นสะใภ้แม่ใหญ่บัวแท้ๆเด้ แม่ใหญ่บัวย่างมาพอดี ยิ้มลึกๆแต่ก็บ่ว่าหยัง แม่ คนเฮ็ดหลายก็ดีเนาะ ห่อให้ทันงานบวชลูกแม่เด้อ คำหล้าเอ้ย เสียงหัวเราะดังกลบเสียงพัดลมเก่าๆ ในมุมหนึ่งของเฮือน ชายชราคือพ่อใหญ่ผันกำลังนั่งเหลาไม้ไผ่เพื่อเตรียมทำซุ้มพิธี มื้อนี้ลูกชายเฮาก็สิได้ขึ้นแท่นชายผ้าเหลือง แม่บัว ลูกเฮาก็โตแล้วแท้เนาะ แม่ยายบัวพยักหน้าซ่าๆ มองออกไปเห็นแต่คำผุนกำลังหอบตะกร้าซอยขนเสื่อน้ำดื่ม และผูกผ้าสีรอบเสาเต็นท์อย่างตั้งใจ ลมอ่อนๆ พัดกลิ่นข้าวต้มมัดกับกลิ่นปลาร้าบองจากหม้อเคียงตลบฟุ้ง เสียงหัวเราะ เสียงเครื่องไฟ เสียงตะโกนของผู้ใหญ่บ้านปะปนกันจนกลายเป็นท่วงทำนองแห่งฮีตคองไทบ้านแท้ๆ ตกมายามกลางคืนก็มีงานหมอลำมางันในงานบวชของคำผุน เสียงลำซิ่งจากเครื่องไฟเบาลง เปลี่ยนเป็นเสียงแคนที่ลอยมาจากชายคาเฮือนใหญ่ แสงอาทิตย์ยามแลงสาดผ่านช่องไม้ไผ่บนฝาเฮือน เงาทอดลงบนพื้นดินอย่างอ่อนโยน กลางลานบ้าน คำผุนในชุดผ้าขาวนั่งนิ่งพนมมืออยู่หน้าพานบายศรี ผ้าขาวคลุมบ่า ผมเงาดำคลับยาวปะบ่า เตรียมพร้อมแล้วสำหรับพิธีปลงผมนาค แม่ยายบัวนั่งพับเพียบใกล้ลูกชาย มือถือกรรไกรสั่นเทา เสียงในคลอคล้ายกลั้นสะอื้น ลูกข้อยโตแล้วแท้ มื้อนี้สิได้บวชแล้วเด้ลูกเอ้ย บวชแทนคุณพ่อแทนคุณแม่ ได้ฟังธรรม ได้จับชายผ้าเหลืองเอาบุญแน่เด้อลูก พ่อใหญ่ผันนั่งลงข้างๆ บ่เว้าบ่จาหยังหลาย มือจับบ่าลูกชายแน่น ชายผ้าเหลืองนี่บ่แม่นใช้แค่ผ้าธรรมดาเด้ลูกเอ้ย มันคือของสูง คือบุญแท้ๆ เด้คำผุน เสียงพระอาจารย์นำบทสวดแผ่เมตตาแผ่วเบา เสียงกรรไกรตัดผมดังกริบกริบ ผมดำขลับร่วงลงในพานทอง คำผุนพนมมือหลับตา น้ำตาซึม คำผุนบวชเพื่อปู่ย่าตายาย บวชแทนคุณพ่อแม่ บวชให้ไผก็แล้วแต่ แต่ลึกๆ ก็บวชให้ตัวเองนั่นได้เป็นคนใหม่นำเด้อครับ แม่ยายบัวยกชายผ้าซับน้ำตาเบาๆ พ่อใหญ่ผันสูดลมหายใจเข้าลึก มือที่เคยแข็งแรงจากการต้อนควายวันนี้ มันกลับสั่นอย่างบอกบ่ถูก เมื่อพิธีปลงผมจบลง และได้เวลาจัดขบวนแห่นาคในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น เสียงเอะอะจึงเริ่มต้นขึ้นหน้าบ้านทันที หมอนนี่ข้อยจับไว้ได้ก่อนเด้อ ข้อยมาแต่เช้าเลยเด้ บ่ได้บ่ได้ ข้อยก็มาเฮ็ดงานเตรียมงานเบิดมื้อ คือสิบ่ได้ถือหมอนให้อ้ายคำผุนซื่อๆเด้ คำหล้าแก้มแดงแจ๋จากการยื้อหมอนกับคำจันทร์สาวบ้านข้างๆ ทั้งคู่ต่างกอดหมอนแน่น มือไม้พันกันปานลิงแย่งกล้วย คำแพงยืนมองแล้วหยุดหัวเราะ หมอนกะหมอนเด้ บ่แม่นว่าถือแล้วสิได้นอนนำหมอนติ แม่ใหญ่สายยืนพนมมือไหว้เจ้าที่อยู่มุมหนึ่ง แล้วหันมาพูดเบาๆ อีคำหล้า สิถือหมอนก็อย่าให้ผู้ใหญ่เขาส่ายหัวเลยเด้ คำหล้าเบะปาก คว้าหมอนได้ก็รีบหอบแนบอกเดินหนี ถือหมอนอ้ายคำผุนจักเทื่อก็คือหัวใจของเขาแน่ เสียงแคนดังขึ้นอีกครั้ง พ่อใหญ่ผันตะโกนบอกคนในบ้าน เตรียมตัวไว้เด้อ มื้อเช้านี่แห่นาค ขบวนสิไปให้ม่วนปานบุญบั้งไฟ